ในโอกาสต่อไปก็ฝึก จิตของเราถึงเวลาในการฝึกจิตฝึกใจ เพราะธรรมชาติของจิต นะ เมื่อรับรู้อารมณ์แล้วก็จะไปยึดถือในอารมณ์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นกระบวนการของอวิชชา ตัณหาอุปาทาน ทำให้เกิดภพเกิดชาติขึ้น หรือเป็นเหตุให้ความทุกข์นั้นเกิดขึ้น ที่เรียกว่า ทุกขสัจ นะสมุทัยสัจ ที่พระองค์ทรงตรัสรู้ในธรรมะ ก็ค้นพบว่า ทุกข์ทั้งหลาย นะที่เกิดขึ้นมานี้ ในใจ ของพระองค์ท่าน ในใจของ สัตว์โลกทั้งหลายนั้น นะทุกข์นี้ก็มีเหตุมีปัจจัยเหมือนกัน ไม่จะเกิดขึ้นมาได้ลอยๆซึ่งเราไม่ต้องการในความทุกข์ นะเช่นเราประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจความทุกข์ก็เกิดขึ้น เมื่อเรามีความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ ความทุกข์ก็เกิดขึ้น เมื่อเรามีความชอบใจแล้ว ต้องพัดพรากจากสิ่งที่เราชอบขึ้นมา ทุกข์ก็เกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้น นะ งั้นทุกข์นี้เนี่ยมันเป็นทุกขสัจ ซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติของจิตที่ยังมีอวิชชา ตัณหาอุปาทานอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงค้นพบว่า เหตุปัจจัยที่ทุกข์เกิดขึ้นในใจได้ก็มีขบวนการ นะ ขบวนการของอิทัปปัจจยตาคือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น คือว่ามีอวิชชา นะเป็นปัจจัยไล่ลงมามีตัณหามีอุปาทานเนี่ย ทุกข์ก็เกิด คราวนี้พระองค์ก็ทรงค้นพบ นะนิโรธสัจ แล้วก็ทรงค้นพบว่าวิธีการปฏิบัตินะนิโรธคามณีปฏิปทา ข้อปฏิบัติที่จะให้เกิดนิโรธ ในใจซึ่งจะดับทุกข์ได้ นิโรธสัจนั่นคือความดับทุกข์ความสลัดไปซึ่ง นะตัณหา นะความสลัดคืนซึ่งกิเลสทั้งหลาย คือความปล่อย นะ จากความยึดถือทั้งหลายคือมุตติ ไม่มีที่อาศัยของตัณหาอยู่ในใจ ถ้า มาตัณหานี้มันไม่มีที่อาศัยอยู่ในใจของเราแล้ว ทุกข์ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ เนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ทรงค้นพบว่าจะปฏิบัติอย่างไร ที่จะทำให้ใจของเรานั้น ปลอดโปร่งแล้วก็ไม่มีทุกข์เกิดขึ้นเป็นนิโรธะ เกิดขึ้นมาในใจ ก็ต้องปฏิบัติในนิโรธคามินีปฏิปทา นะก็คือ อริยมรรคมีองค์8เป็นทางสายเอก เริ่มต้นตั้งแต่ว่ามีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ชอบประกอบด้วยประโยชน์ดำริชอบ นะพูดจาชอบ มีการงานที่ชอบ อย่างนี้เป็นต้นนี่ในเรื่องของปัญญาในเรื่องของศีล ในเรื่องของสมาธิก็คือความตั้งใจมั่นที่ชอบ นะตั้งใจมั่นใน การทำจิตของเราให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เช่นคำว่าพุทโธหรือลมหายใจ หรือเราจะถนัดเจริญเมตตาภาวนาก็ นะฝึก จิตใจของเราให้เจริญภาวนาด้วยเมตตา ภาวนาของเราไว้ เป็นอุบายวิธีที่ให้จิตของเรานั้นสงบ เป็นสมาธิ นะเพราะว่าเราจะเกิดปัญญา รู้เห็นว่ารูปนามนี้เป็นสิ่งที่สมมุติ บัญญัติทั้งนั้นไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นี่ปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างนี้ ก็ต้องอาศัยจิตที่สงบ อยู่ในศีลที่พวกเรานั่งกันอยู่นี่ให้ตั้งใจว่า ในวันนี้เราจะมีศีลห้าเป็นปกติ ตลอดทั้งวัน นะตั้งใจว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย เราจะตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าประการ เมื่อเราสำรวมกายวาจาได้ดีเป็นมีศีลแล้วเป็นพื้นเป็นฐานที่ดี แม้สมาธิยังไม่เกิด ก็จะเกิดขึ้น สมาธิที่เกิดขึ้นก็จะเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นมีศีลเป็นพื้นฐาน ก็เข้าอยู่ใน องค์ของอริยมรรคก็คือศีลสมาธิและก็ปัญญา เมื่อเราเจริญมรรคาอริยมรรคมีองค์8อย่างนี้ นะ ทำจิตของเราให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิให้ได้ เมื่อจิตเราตั้งมั่นเป็นสมาธิให้ได้เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของกายและก็ใจ พิจารณาเห็นว่ากายสักแต่ว่ากายจิตสักแต่ว่าจิต ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่างนี้ปัญญาเกิดเมื่อปัญญาเกิดเนี่ยว่าสติต่อเนื่อง นะจะทำอย่างไร คำว่าสติต่อเนื่องก็คือรู้ความเกิดดับ ของรูปของนามจะรู้ตลอดเวลาไหม มีความรู้ รวมกันมาแล้วตัดสินตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร หลังจากนั้นก็มีความรู้อยู่ในจิตอยู่แล้ว นะมาเห็นความเกิดดับเกิดดับ การเห็นความเกิดดับในเบื้องต้นนั้นเป็นการเดินมรรค เพียงกว่าว่ามรรคจะสมังคีขึ้นมาแล้วแหละถึงจะ เห็นแจ้งชัดขึ้นมา ก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนั้นเป็นสมมุติ ขึ้นมาจิตก็จะวิมุตติ หลุดพ้นจากอุปาทาน ให้เรามาพิจารณาด้วยปัญญา ปัญญาของเราจะเกิดขึ้นแต่ต้องอาศัยจิตที่มีศีลและก็มีสมาธิ นะที่มั่นคงนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยสมาธิของเรา นะ ทำได้บ้าง ทำไม่ได้บ้าง เพราะอะไร เพราะอวิชชาตัณหาแล้วก็อุปาทานนี่ นะ จิตของเรานี้นะสร้าง ขบวนการของอวิชชาตัณหาอุปาทานนี้มานานแล้ว นะอยู่ในใจมานับภพนับชาติไม่ถ้วนละ ตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้สร้างขบวนการของจิต สร้างมรรคอริยมรรคตามที่องค์พระศาสดาทรงสอน องค์พระชินวรสอนให้เราเดินในศีลสมาธิปัญญาเราก็พยายามปฏิบัติ แต่ว่าสมาธิก็เกิดขึ้นได้ยาก เพราะอะไร เพราะมันมีสิ่งที่กางกั้นสมาธิเอาไว้ เพราะจิตของเราเนี่ย มันชอบที่จะยินดี ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่เสมอละ นะเมื่อมีผัสสะเกิดขึ้นมาแล้ว นะ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจเรียกว่าผัสสะ ผัสสะนี้ก็ภายนอกก็มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เป็นอายตนะข้างนอก สิ่งที่ต่อตายข้างนอกแล้วก็ข้างในก็มีรูปเสียงกลิ่น มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมีการกระทบกันก็เรียกว่าผัสสะ นะก็เกิดอะไรขึ้นมาล่ะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิด เวทนา เวทนาเกิดขึ้นแล้วความรู้สึกที่ชอบใจ ไม่ชอบใจแล้วก็อุเบกขาเวทนา นี่เกิดขึ้น เห็นไหม นี่เวทนามันเกิดขึ้นมาแล้วไม่ชอบใจไม่ชอบใจอุเบกขามันไม่หยุดเพียงแค่นี้ นะ พอเวทนาเกิดขึ้นตัณหาเกิดขึ้นเลยต่อเนื่องเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยละ เวทนาเกิดตัณหาก็เกิดเลยนะตัณหาความอยาก เมื่อชอบใจจิตเราก็เพลิดเพลิน เมื่อเพลิดเพลินแล้วก็บอกเป็นกามตัณหา เมื่อเพลิดเพลินแล้วก็ไม่อยากให้ความสุขชอบใจนี้มันหมดไปก็เรียกว่า ภาวะตัณหาความอยากมีอยากเป็นอยากจะได้อย่างนี้อีก นะเนี่ยมันจะภาวะตัณหา ปรากฏขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วนะ ถ้าเกิดไม่ชอบใจล่ะ วิภาวะตัณหาความไม่อยากมีไม่อยากเป็น เกิดขึ้นอีกแล้วเป็นวิภาวะแล้ว นะ ปรากฏขึ้นอีกเนี่ยตัณหามันก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้ถ้าเราเพลินก็เป็นกามตัณหาเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆถ้าอยากให้เกิดขึ้นอีกเป็นภาวะตัณหา ถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เป็นวิภาวะตัณหา เห็นไหมตรงผัสสะนี้เมื่อกระทบปุ๊บเวทนาเกิดตัณหาเกิดอันนี้เร็วมาก เป็นกระบวนการที่เร็วมาก เมื่อตัณหาเกิดขึ้นมา อุปทานความยึดมั่นถือมั่น ก็เกิดขึ้นด้วย นะเร็วละเกิดตัวเราของเราสุขของเรามีตัวเรามีของเราเกิดขึ้น มีภพเกิดขึ้นมีชาติเกิดขึ้นมีชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส นะก็จบกระบวนการของอิทัปปัจจตา แต่ว่าเมื่อเกิดทุกข์ขึ้นมาแล้วมันจะย้อนกลับขึ้นมาอีกคราวนี้ นะมันจะวิ่งย้อนขึ้นมาแล้วนะ เกิดชาติขึ้นมาแล้วเกิดภพขึ้นมาเกิดอุปทานขึ้นมาเกิดตัณหา นะเกิดเวทนาเกิดเวทนาขึ้นมาเกิดผัสสะย้อนกลับไปถึงอวิชชาโน่นน่ะกลับไปกลับมากลับมากลับไปอย่างนี้เร็วมาก เพราะฉะนั้นจะทำยังไง หลวงพ่อชายกตัวอย่างคนตกต้นไม้ ตกจากยอดไม้ลงมานะก็ผ่านกิ่งผ่านก้านหลายๆกิ่งหลายๆก้านก็ลงถึงพื้นดินก็รู้สึกตัวตอนนั้นว่าเจ็บปวดทุกข์ทรมานแล้ว เห็นไหมเราต้องระมัดระวังแล้วกันนี่ต้องมาปฏิบัติ ฝึกจิตของเรานี้ให้มันนิ่ง เมื่อฝึกจิตของเรานิ่งดีแล้วเราเห็นว่าเมื่อจิต รับรู้อารมณ์เข้ามาทางอายตนะ ส่งมาถึงจิตจิตก็รับรู้แล้ว ตัวสติ นะความระลึกได้ก็รู้ทันแล้ว เห็นว่าอารมณ์นี้ เป็นสักแต่ว่าอารมณ์เท่านั้นไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สติมาปัญญาก็เกิดขึ้น ไม่ยึดมั่นถือมั่น เห็นอารมณ์นั้นเป็นอนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตา ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะจิตไม่เข้าไปยึด เมื่อจิตไม่เข้าไปยึดก็คือปล่อยวาง นะมุตติคือความปล่อยอารมณ์ทั้งหลายไปใจก็ปล่อยไปไม่ยึดมั่นถือมั่น ตรงนี้ตทังควิมุตติจิตก็หลุดพ้น นะจากอารมณ์ได้ชั่วคราว จากอวิชชาตัณหาอุปทานได้ชั่วคราว นะความยินดีไม่เกิดความยินร้ายไม่เกิด นะ คราวนี้เมื่อจิตเราเนี่ยรับรู้อารมณ์อีกทางอายตนะ เรามีตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย รับรู้เข้ามาส่งเข้าไปที่ใจ บางครั้งธรรมารมณ์อารมณ์ก็เกิดขึ้นที่ใจ จิตก็เข้าไปยึดถือเพราะว่าสติ ไม่มาปัญญาก็ไม่มี ก็เข้าไปยึดถืออีกแล้วว่าเป็นตัวเราของเรา นะไม่ทัน ก็เกิดเหตุที่ทุกข์เกิดขึ้นมานะในใจของเรามันจะเป็นอย่างนี้สลับกันไป เพราะนั้นเราต้องมาฝึกสติของเราให้มันดีขึ้น ให้มันไวขึ้น นะเมื่อมีผัสสะมากระทบกระทั่งในใจของเราแล้ว เราต้องรับรู้ไว้แล้วก็มาพิจารณาปัญญาจะได้มีขึ้นมานะ สติมาปัญญาก็มี นะที่จะรู้เท่าทัน ในอารมณ์ทั้งหลายว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสมมุติตัวเราจริงๆไม่มี เพราะเมื่อกระทบแล้วมีความยึดมั่นถือมั่นก็มีตัวเราเกิดขึ้นเลยมีเรามีเขา คนนี้เขาชมเรา คนนี้เขาว่าเราคนนี้เคยชมเราคนนี้เคยว่าเรา อย่างนี้เป็นต้น หรือวัตถุสิ่งของที่เรามีอยู่มันเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นวัตถุของเรา ตอนที่ได้มา เราก็เกิดความยินดีก็เป็นกามตัณหา แล้วก็เกิดเป็นวิภวตัณหาคือไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากให้แตกสลาย ไม่อยากให้บุบไม่อยากให้พัดพรากจากกันไม่อยากให้แตกสลาย เมื่อวัตถุสิ่งของทั้งหลายมันแตกสลายไป เราไม่ชอบใจความทุกข์ ก็เกิดขึ้นมา เพราะมีเหตุคือ วิภวตัณหาเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาเห็นไหม ทุกข์เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นทุกข์ของเราอีก นะนี่เราทุกข์เราทรมานใจเหลือเกินเราทุกข์เรากินไม่ได้เรานอนไม่หลับเราคิดมากฟุ้งซ่านมาก ก็เพราะมาจากตัวเราเนี่ยพอสติไม่มีปัญญาก็ นะเกิดขึ้นไม่ได้เราก็ต้องมาฝึกเมื่อเรามีวัตถุสิ่งของ นะเราก็พิจารณาไว้หมั่นพิจารณาไว้ทุกวันทุกวันวันนี้ไม่เที่ยงนะ สิ่งนี้ก็ไม่แน่นอนนะมันต้องแตกนะ หลวงพ่อชายยกตัวอย่างมีแก้วใบหนึ่งเราก็บอกว่ามันแตกนะ ใช้ไปยกขึ้นมามีปัญญาแล้ว ที่แรกมีสติยกแก้วน้ำขึ้นมามีความรู้นี่มีสติ ต่อมายกขึ้นมาแล้วองค์สมเด็จบรมครูสอนว่าอนิจจังนะไม่เที่ยง แก้วนี้ไม่เที่ยงนะ คนที่ใช้แก้วนี้ก็ไม่เที่ยงนะไม่ใช่เรานะ พิจารณาบ่อยๆเมื่อพิจารณาบ่อยๆอย่างนี้นะสติก็ต่อเนื่องขึ้นมาปัญญาแล้วก็ค่อยๆ นะ เชื่อมต่อกันขึ้นมาเรื่อยเป็นวงกลมขึ้นมานะ เมื่อสติมีมากๆขึ้นปัญญามากๆขึ้นสมาธิตั้งมั่น ทางกายวาจาตั้งอยู่ในศีล เมื่อศีลที่อบรมดีแล้วก็มีสมาธิเป็นอานิสงส์ สมาธิที่เราอบรมดีแล้วก็มีปัญญานี้เป็น อานิสงส์ขึ้นมา ปัญญาที่อบรมดีแล้วก็มีวิชาวิมุตติเนี่ยเป็นอานิสงส์นะของการที่ปัญญานั้น เกิดขึ้นใจก็ไม่ทุกข์ อันนี้เองท่านทีฆะแปลว่ายาวนักขะแปลว่าเล็บยาว พราหมณ์เล็บยาวเป็นหลานของพระสารีบุตร ก็มีความเห็นว่า ชีวิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราได้สิ่งที่ชอบใจเนี่ยมันมีความสุข สิ่งที่ไม่ชอบใจถ้าได้มาแล้วก็เป็นทุกข์ นะไม่ต้องการนะ อะไรที่ไม่ชอบใจก็ไม่ต้องการนะมีความเห็นอย่างนี้แหละ นะคิดว่าความเห็นอันเนี้ยมันถูกต้อง ก็ไปทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าความเห็นของเธอนี่ มันไม่ถูกต้องนะ สิ่งที่เธอชอบใจเธอได้มาเธอเป็นสุขสิ่งที่เธอไม่ชอบเธอไม่ต้องการถ้าเธอได้ล่ะ เขาก็บอกเขาไม่ต้องการอะไรเขาก็ไม่เอาอ่ะ พระเจ้าก็ย้อนกลับมาว่าแล้วความแก่ ความเจ็บความตายพราหมณ์ชอบไหม เขาก็เลยมีสติขึ้นมาความแก่เนี่ย ความเจ็บความตายเราไม่ชอบนะ ไม่ชอบเราจะได้ไหม เราต้องได้เมื่อเราได้ความแก่ความเจ็บความตาย เราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อ่ะ ก็เป็นทุกข์มากเลยสิ่งอื่นข้างนอกนี่ยังไม่ทุกข์มาก ความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยมันทุกข์ทรมานมาก ถ้าเราไม่ชอบใจแล้วเราได้นี่มันก็เป็นทุกข์ พระเจ้าตรัสสอน ที่คณกพราหมณ์ไปลามสารีบุตร ก็เข้าใจแจ่มชัดเลยว่าเราปรารถนาไม่ได้ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ก็เลยยอมรับความจริงว่าคนเราเกิดมาแล้ว นะก็ต้องได้รับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ โดยเฉพาะความแก่ความเจ็บความตายต้องได้รับแน่นอนยอมรับความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องแก่ก็คือมันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนสัตว์บุคคลเราเขาศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามา ตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทมหารเป็นพระโสดาบันบุคคลได้ ไม่ยาก ฉะนั้นเมื่อพวกเราเนี่ยพิจารณาบ่อยๆว่าวัตถุสิ่งของในโลกนี้มันไม่เที่ยง เราจะต้องตายสังขารนี้ไม่เที่ยง พิจารณาบ่อยๆมีสติแล้วก็พิจารณาอย่างนี้เรื่อยไป นะความทุกข์นั้นก็ น้อยลงไปเพราะเรายอมรับนับถือกฎของธรรมชาติ กฎของความเป็นจริง หลวงพ่อชายกอุปมาอุปไมยเหมือนไม้ท่อนหนึ่งอะเราไปดูในสายน้ำมันไหลนะ ลงสู่แม่น้ำลงสู่ในทะเลมหาสมุทร ถ้าเราต้องการให้แม่น้ำนั้นมันไหลย้อนขึ้นไป นะก็เป็นไปไม่ได้ นะธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้น เราก็มองธรรมชาติตามความเป็นจริง วัตถุสิ่งของทั้งหลายนะที่เรามีอยู่ใช้สอยอยู่ มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ หรือบางทีหลวงพ่อชานั่นน่ะนะมีโบสถ์วัดหนองป่าพงนั่นมันก็มีอาการที่มันทรุดตัวลงไป ก็มีคนมาโอ้หลวงพ่อโบสถ์มันทรุดตัวลงไปแล้ว ก็ใช่สิถ้าโบสถ์มันไม่ทรุดตัวอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่มีสินะ ท่านก็ตอบว่า เห็นไหมว่ามันไม่เที่ยงไง นะ มันเป็นธรรมชาติธรรมดาแม้เราจะสร้างได้ดีอย่างไรก็ตาม มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยเหมือนศาลาหลังนี้พยายามสร้างด้วยความมั่นคงถาวร แต่แล้ว นะวัตถุธาตุนี้มันก็กำลังเสื่อมกำลังสิ้นไปอยู่เสมอแหละนะทุกเสี้ยวของวินาทีทีเดียวเป็นธรรมชาติเรียกว่าสังขาร การรวมกันเข้ามาแล้วก็จะต้องมีการเสื่อมไป ร่างกายนี้มีการรวมตัวกันเข้ามาของธาตุดินน้ำไฟลม มารวมตัวกันมาแล้วตั้งแต่เราเกิด ตั้งแต่นั้นมันก็ค่อยๆเสื่อมไปแต่เราเห็นว่ากำลังเจริญเติบโต เด็กน้อยนั้นกำลังเจริญเติบโตขึ้นมาตั้งแต่1 เดือน 2 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 1 ปีกี่ขวบก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆกำลังเจริญเติบโต เราก็ดีอกดีใจไปเรื่อยๆ นะพ่อแม่ก็ดีใจที่เราเจริญเติบโตมา พอมาถึงวัยหนึ่งมันก็เสื่อมไปก็เห็นได้ชัด แต่มันเสื่อมมาตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่าเป็นสังขารเป็นรูปสังขารนะเป็นธรรมชาติ แต่จิตของเราเนี่ย มันก็ยึดเอาว่าเป็นเราไปทั้งหมด เรียกว่าเรายึดเอาธรรมชาติ มาเป็นตัวเราเราต้องมาเรียนรู้ว่าเป็นตัวเราโดยสมมุตินะเป็นตัวเราก็เป็นโดยสมมุตินะแท้จริงแล้วไม่ใช่ สิ่งของนี้เป็นของเราก็โดยที่เราสมมุติขึ้นมานะ แท้จริงแล้วเราอาศัยสิ่งเหล่านี้ชั่วคราวให้พิจารณานะให้ใจของเราเป็นวิมุตติ หลุดพ้นจากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น นะสิ่งที่กางกั้นคุณงามความดีคือความยินดีความยินร้าย ความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดใจความง่วงเหงาหานอนความลังเลสงสัยเนี่ย มันเป็นปัจจัย ที่กั้นจิตของเราไม่ให้สงบ เห็นไหมเรามาภาวนาดิมานั่งสมาธิตรงเนี้ย จะให้จิตของเราอยู่กับลมหายใจกับพุทโธมันก็ปรุงแต่งไปแล้ว ถึงรูปถึงเสียงถึงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เราชอบใจ หรือที่ไม่ชอบใจ ก็มาปรากฏขึ้นความโกรธความพยาบาทปรากฏขึ้น ความฟุ้งซ่านไร้เหตุผลมาปรากฏขึ้น บางทีกำลังเลสงสัยอีกนะ หงุดหงิดใจไร้สาเหตุ มาปรากฏขึ้นมาเห็นไหมบางทีมานั่งสมาธิมาไหนง่วงเมื่อนั้นนี่เรียกว่าถีนมิทะ ครอบงำใจของเรา เราก็มาศึกษาเรื่องมาปฏิบัติปัจจัยของเรามันเป็นอย่างนี้ นะ นิวรณ์เนี่ยมันครอบงำใจของเราเสมอๆเลยนะก็ต้องมาฝึกหัดปฏิบัติ ทำสมาธิให้เกิดขึ้นในใจของเราปราศจากนิวรณ์ชั่วคราว เรียกว่าเราข่มกิเลสเอาไว้ได้ แล้วก็มาพิจารณาเห็นว่าทุกอย่างสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ เป็นสมมุติเป็นร่างกายนี่เป็นธาตุสี่ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา วัตถุธาตุทั้งหลายก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใจก็วิมุตติหลุดพ้นได้ชั่วคราวเป็นตทังควิมุตติ ก็พยายามพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเจริญสมาธิบ่อยๆตั้งมั่นอยู่ในศีลเป็นปกติ เป็นพื้นฐานแม้สมาธิยังไม่มีปัญญายังไม่เกิดก็ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลเอาไว้ คือเราต้องมีความอดทนแหละ คำเบื้องต้นเนี่ยนะมีความโกรธเกิดขึ้น นะตาเห็นรูปโอ้โหคนนี้ไม่ชอบเลยโกรธมาก เมื่อก่อนโกรธแล้ว ไม่ได้ควบคุมกายกับวาจา นะเอาละอะไรอยู่ใกล้มือมันก็ปลิวไปได้ นะทำร้ายสิ่งของก็ได้ นะทุบตีกันก็ได้ตอนนี้ไม่เอาละ โกรธขึ้นมาอดทนไว้ นะอดทนไว้ตั้งใจไว้ว่าเรารักษาศีลนะ อยากจะว่าอยากจะด่าอยากจะพูดอยากจะโต้เถียงแต่กิเลสมันเกิดแล้ว เมื่อกิเลสมันเกิดแล้วเราพูดไปศีลของเราก็ไม่สมบูรณ์ นะ ศีลของเราไม่สมบูรณ์จะทำยังไงอดทนก่อน นะขันติปรมังตโปติติขาขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งตอนนี้เห็นใจเราไหมร้อนนะ ใจของเรามันร้อนด้วยไฟคือกิเลสมันเผา เราไม่ยอมฉันไม่ยอมใคร เราไม่ยอมคุณ นะแล้วกิเลสมันก็เกิดขึ้นมา เน่าร้อนมาก อยากจะโต้อยากจะเถียงอยากจะด่าอยากจะว่านะอยู่ในขั้นปกติ ถ้ามากก็นั่นเราอาจจะต้องทำร้ายกันเราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นอ่ะ นะอยากจะว่าอยากจะพูดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อนะ ก็อดทนไว้ เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีศีลตรงนี้ การวาจาของเรามันก็เป็นวาจาที่หยาบ แข็งกระด้าง เราก็ต้องฝึกเนี่ย นะในเบื้องต้นคนเราก็มีความโกรธกันเหมือนกันนั่นแหละ ก็ต้องฝึกแต่บางคนนี้มีความโกรธเป็นนิสัย ก็ฝึกยากกับคนที่มีความโกรธที่น้อย นะคนที่โกรธน้อยบางทีก็ยินดีในทางอารมณ์ที่ชอบใจได้ง่ายจิตใจอ่อนไหวง่าย เกิดความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ต้องฝึกพิจารณาให้เห็นเป็นของไม่สวยไม่งาม ถ้าเรามีความโกรธบ่อยๆก็ใช้กรรมฐานเมตตาพรหมวิหารเป็นกรรมฐานของเรา ประจำใจอบรมใจให้สงบ ด้วยเมตตาให้เราเป็นสุขเป็นสุขเถิดสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นอุบายให้จิตของเรานั้นสงบ โดยเบื้องต้นก็อดทนขัดเกลาไว้ เมื่อเราฝึกกรรมฐานควบคุมใจของเราได้ใจของเราจะเย็นลง เห็นว่าโอ้การฝึกปฏิบัติ ในเบื้องต้นเมื่อเราเริ่มฝึกมาในเบื้องต้นนั้น ความโกรธยังรุนแรงความยึดมั่นถือมั่นก็มาก แต่เมื่อเราปฏิบัติไปแล้วสักระยะหนึ่งจะเห็นว่าความโกรธก็น้อยลง นะ ความโกรธก็ไม่ได้อยู่นานเนี่ยมันจะดีขึ้นมาสมาธิตั้งมั่นเป็นบางครั้งปัญญาก็เกิดเป็นบางคราว ก็จะพอมองเห็นแต่ในที่สุดแล้วศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาเห็นได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสมมุติศาลานี้เป็นสมมุติพระเป็นสมมุติ พวกเราชายหญิงเป็นสมมุติวิมุตตินั้นไม่มีอะไร นะมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราก็มีปัญญาเห็นวัตถุสิ่งของในโลกนั้นเป็นของซึ่งไม่จีรังยั่งยืนนี่ปัญญาก็เกิดขึ้นวิมุตติหลุดพ้น เกิดขึ้นมาในใจของเราก็ขอให้เราพยายามภาคเพียรปฏิบัติพิจารณาใช้ปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ พิจารณารูปนามนั้นเป็นสมมุติทั้งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะไม่มีสัตว์บุคคลเราเขาใจก็สบาย ใจของเราก็ว่าง นะในเบื้องต้นไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ใช่กำหนดอะไรไม่ได้เพ่งอะไรอย่างนั้นไม่ได้ นะมันก็ต้องเดินทางก่อนต้องทำก่อนนะต้องปฏิบัติก่อนเช่นเราเอาอาหารตักใส่ปากของเราแล้วก็เคี้ยวอาหาร เคี้ยวไปกลืนไปในสุดมันก็อิ่ม แต่เราอยู่เฉยๆแล้วก็จะมองอาหารแล้วก็จะรู้สึกว่าเราอิ่มแล้วอิ่มแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ เมื่อเราเดินมรรคไปถึงเวลามันก็จะอิ่มเองแหละ นะเอาอาหารตักใส่เข้าไปนะ ในปากของเราแล้วก็จะอิ่มเองเหมือนพระเซนนะ เดินทางมาจากประเทศเกาหลีใส่ผ้าชุดสีเทาๆ อาตมาก็นั่งอุปถากหลวงปู่ชาอยู่ ท่านก็บอกโยมว่าให้กราบนะนี่คือพระ โยมเมืองไทยก็ดีครูบาอาจารย์บอกให้กราบก็กราบ แต่ก็คงไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรเหมือนกันนะ พระบ้านเราก็ห่มเหลืองๆพระเมืองประเทศเกาหลีเขานั่นน่ะ เกาหลีไต้หวันนั้นเขาก็ห่มสีเทาๆบอกนี่เป็นพระนะ พระโดยสมมุตินะพระโดยมุติก็ต้องเกิดขึ้นในใจเกิดขึ้นได้ทั้งฆราวาสและญาติโยม เขาก็มาถามปัญหาธรรม นะปัญหาธรรมว่า ทำไมคนเรานี้ถึงต้องมาปฏิบัติ นะปฏิบัติเพื่ออะไรปฏิบัติอย่างไรปฏิบัติแล้วได้ผลเป็นอย่างไร นะทำไมคนเรามาต้องมาปฏิบัติด้วยล่ะ นะปฏิบัติอย่างไรอ่ะ ปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างไรบ้างเราวิธีปฏิบัติเป็นอย่างไร หลวงพ่อชานี้ปัญญาท่านโอ้โหแหลมคมมากเลย ปัญญาท่านนี่ว่องไวมาก ไม่ได้คิดเลย นะถามเดี๋ยวนั้นตอบเดี๋ยวนั้นไม่มีเวลาที่พระองค์ หลวงพ่อจะคิดเลยสักนิดนึง พอคำถามนี้จบลงคำตอบเกิดขึ้นทันที นะคำตอบเกิดขึ้นทันทีว่านะ วิธีการปฏิบัติท่านอธิบายอย่างเซน คนถามถามปัญหาอย่างเซนอาจารย์ หลวงพ่อชาก็เป็นอาจารย์เซนก็ตอบว่าทำไมต้องกินข้าวด้วย เราถามวันนี้นี่ญาติโยม ทำไมต้องรับประทานอาหารต้องกินข้าวกินเพื่ออะไรอ่ะ นะ กินเพื่ออะไร วิธีการที่รับประทานอาหารกินน่ะทำยังไง กินแล้วได้ผลเป็นยังไง ท่านตอบอย่างนี้ เขาเข้าใจ เขาเข้าใจคือปกติเนี่ย เขาก็เข้าใจอยู่แล้วว่าทำไมต้องปฏิบัติ ปฏิบัติเพื่ออะไรปฏิบัติอย่างไรปฏิบัติได้ผลอย่างไรเขาทราบดีอยู่ แต่ว่ามันไม่กินเข้าไปถึงใจเขาไม่ลึกซึ้งไปถึงใจเขา นะ มันอยู่ข้างนอกอยู่ผิวๆ แต่เมื่อหลวงพ่อชาตอบปัญหานี้มันลึกซึ้งเข้าไปที่ใจเลยก้นบึ้งของใจเลยโอ้ นะเราต้องปฏิบัติอย่างนี้แล้ว เราต้องเดินปฏิบัติในทางอริยมรรคมีองค์8นี่ นะปฏิบัติแล้วเราก็จะพ้นทุกข์ได้เพราะใจของเรามันเป็นทุกข์ เพราะมันมีเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ในใจ เมื่อก่อนมันทราบเหมือนกันแต่มันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวนี้ทราบแต่มันอยู่ข้างใน เกิดปิติเกิดปราโมทย์เกิดความอิ่มอกอิ่มใจ นะบอกว่าถามปัญหามานะทั่วโลกแล้วว่างั้นนะก็ยังไม่เจอคงจะเป็น นิสัยวาสนากันที่จะต้องมา ถามหลวงพ่อชาหลวงพ่อชาท่านก็ตอบปัญหาอย่างคมคายอย่างลึกซึ้งเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพวกเราลองถามปัญหากับตัวเองนี่ว่าทำไมต้องปฏิบัติด้วยล่ะ เรามาปฏิบัติทำไมรักษาศีลทำไมมานั่งสมาธิทำไมกันเนี่ย นะ แล้วนั่งแล้วจะเกิดผลยังไง ปฏิบัติกันยังไงถึงจะถูกต้อง เราก็ถามปัญหากับ ตัวเราเองบ้างก็ได้นะถามบ้างหาคำตอบให้เจอ นะเมื่อคำตอบเจอแล้วเรียกว่าปัญญาก็เกิดขึ้นมานี่เรียกว่าถามอย่างเซน หลวงพ่อชาก็ตอบปัญหาอย่างเซนเป็นปัญหาที่ลึกซึ้งก็ขอให้เรานำไปพิจารณาและเจริญในธรรมเท่ากันทุกท่านเถิด